คุณผู้ชมครับ แผลเก่านวนิยายรักสุดอมตะของคุณไม้เมืองเดิม ที่ได้ถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์และภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้งครับ และในวันนี้เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักสุดคลาสสิกของขวัญและเรียม จากนวนิยายเรื่องแผลเก่า ได้ถูกนำมาปัดฝุ่นสร้างใหม่อีกครั้งในรูปแบบภาพยนตร์ ที่กำกับการแสดงโดยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือว่าหม่อมน้อย ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแคนมีโอกาสได้เป็นหนึ่งในนักแสดงด้วย ในวันนี้แคนจะพาคุณผู้ชมไปนอกรอบกันที่งานบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเวอร์ชัน2014 กันครับ
เรียมเหลือทนแล้วนั้น
แผลเก่าเป็นเรื่องราวความรักสุดอมตะของขวัญกับเรียม ที่ความรักของทั้งคู่ต่างมีอุปสรรคและไม่อาจลงเอยกันได้ เพราะพ่อของขวัญกับเรียมเป็นศัตรูกัน แต่ด้วยความรักอันแน่นแฟ้นทำให้ขวัญกับเรียมแอบนัดพบกันเสมอ และได้สาบานรักต่อศาลเจ้าพ่อไสว่าจะซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป แต่ในที่สุดเรื่องราวความรักอันสวยงามของขวัญกับเรียมกลับต้องลงเอยด้วยโศกนาฏกรรม นี่คือเรื่องราวความรักสุดคลาสสิกของนวนิยายเรื่องแผลเก่า ที่ในปี 2014 นี้ครับหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือหม่อมน้อย ได้นำมาสร้างในรูปแบบภาพยนตร์ และแคนเองก็ได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในนักแสดงด้วย นั่นก็พอจะทำให้แคนได้รับรู้ถึงความน่าสนใจในแผลเก่าฉบับ 2014 นี้ แต่เพื่อความชัดเจนว่าแผลเก่าฉบับนี้จะมีความเหมือนหรือแตกต่างจากฉบับก่อนๆอย่างไร เราไปฟังจากปากผู้กำกับการแสดงกันเลยดีกว่าครับ
อกพี่กลัดน้อง
คือโดยแท้แล้วก็จะไม่ค่อยต่างมากนักในแง่ของความรักระหว่างขวัญกับเรียม
ครับผม
นะฮะแต่ว่าที่ต่างไปเนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีนำเสนอมุมมองชีวิตของขวัญกับเรียมที่เป็นชาวนาเนี่ยเป็นมุมมองที่ละเอียดขึ้น ซึ่งแต่เดิมเนี่ยที่เขาเคยสร้างมาอาจจะไม่เน้นเรื่องกิจกรรมหรือว่าประเพณีการทำนา
ครับผม
นี่เราเห็นว่าตอนนี้เนี่ย การทำนาในประเทศเราเนี่ยมันกลายใช้เครื่องมือหมดแล้ว ไม่มีควายทำนา ชาวนาก็ไม่ ได้ไถนา ไม่ได้หว่านนาไม่ได้ดำนาเองแล้ว เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็น อาจจะเหมือนพิพิธภัณฑ์ สำหรับคนรุ่นหลังได้เห็นว่ากิจกรรมการทำนาของบ้านเราเนี่ยซึ่งเป็นรากเหง้าแท้จริงของความเป็นชาวไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ความอมตะของภาพยนตร์เรื่องนี้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแผลเก่าเวอร์ชันก่อนในภาคนี้ยังคงมีอะไรที่คงเดิมอยู่บ้าง
แน่ๆคือความรักระหว่างขวัญเรียมที่เป็นอมตะนะครับจริงๆการความรักของขวัญเรียมเป็นการดำเนินเรื่องอยู่แล้ว
ฮะ
แต่ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยคราวนี้ เราจะไม่ได้พูดถึงความรักระหว่างขวัญกับเรียมอย่างเดียว มันจะเป็นความรักหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่สำคัญคือความรักในพื้นแผ่นนา ความรักในถิ่นกำเนิดของตัวเอง ความรักในรากเหง้าของตัวเอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราอยู่กับวัตถุมากเกินไปหรือกับการทำงานมากเกินไปจนกระทั่งเราลืมว่าความเป็นจิตวิญญาณของคนไทยเราคืออะไรอ่ะคือความซื่อความจริงใจ
ครับผม
ซึ่งมันสูญหายตายจากไป แล้วก็ที่สำคัญคือความรักที่ตายแทนกันได้ ตายพร้อมกันได้ มันน้อยน้อยนักในคนยุคปัจจุบันจะเข้าใจ ในความรักที่อมตะเหล่านั้น
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรีย
ถ้าเกิดพูดถึงแผลเก่าคนก็นึกถึงขวัญกระเรียม ซึ่งขวัญกระเรียมเป็นคนชาวนาซึ่งไทยมาก แต่ว่าผู้ที่มารับบทขวัญเรียมในเวอร์ชันนี้ก็คือพี่นิว ชัยพลจุเรียงทูพาร์แล้วก็ใหม่ davika hoorn ซึ่งเป็นลูกครึ่งทั้งคู่ อันนี้ตรงส่วนนี้ครับผมใช้วิธีในการเลือกนักแสดงยังไงบ้าง
คือจริงๆการเลือกนักแสดงเนี่ยเราเลือกจากคนที่มีนิสัยใจคอใกล้เคียงตัวละคร
ดูจากด้านในมากกว่าลูกภายนอกนะฮะ
มากกว่าที่จะลักษณะภายนอกเพราะว่าใหม่เองเขาก็พิสูจน์กับตัวเองแล้วในเรื่องพี่มากนะว่าเขาเล่นเป็นแม่นาคได้
ใช่
ใช่ไหมคนก็ยอมรับเขาหมดหรือนิวเองก็พิสูจน์ตัวเองในจันดาราที่เล่นเป็น
เคนกระทิงทอง
เคนกระทิงทองคนก็รับได้เพราะฉะนั้นจะยากอะไรกับการที่สองคนจะเล่นเป็นขวัญกับเรียม
ใหม่เคยได้กระแสนี้มันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีใหม่ไม่ได้โฟกัสว่าเราก็ไม่ได้เครียดเรื่องหน้าตานะ แต่ว่าไปเครียดเรื่องของการแสดงมากกว่าค่ะ ส่วนหน้าตาเนี่ย รูปลักษณ์ภายนอกเรามีทีมที่แบบ professional มากๆ
ทีม makeup สุดยอด
ช่วยเราอยู่
ผมก็เช่นกันครับก็ผมก็อาจจะเคยผ่านมาแล้วเหมือนกันตอนจันดาราตอนเป็นไอเคนอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกเหมือนกันว่าหน้าฝรั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่หม่อมเคยพูดไว้ว่า makeup ก็ช่วยได้อะไรเงี้ยครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่จากข้างในมากกว่า แล้วที่เราจะสามารถถ่ายทอดออกมาได้มากขนาดไหน ก็อยู่ที่การฝึกซ้อมของเราด้วย
มันการซ้อมมันสำคัญใช่ไหมเนี่ยจะแทนเห็นว่าที่มายิ่งซ้อมเรายิ่งเข้าใจจิตวิญญาณของตัวละครที่เราเล่นมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นตัวละครจริงๆ
ครับ
100% เต็มแล้วเนี่ยที่ลุคภายนอกเนี่ย
มันไม่มีผลเลยบางทีไม่มีผลเลย
มันใช่ไม่มีผลเลยคนดูก็ตราบใดที่นักแสดงเชื่อว่าเป็นตัวละครตัวนั้นคนดูก็เชื่อตาม
ข้าขอเลือดข้า เส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ ว่าข้าจะขอรัก ขอรอเจ้าแต่เพียงหนึ่งเดียว ก่อนที่เราจะมาซ้อมกันอย่างเราไปอยู่ที่ต่างจังหวัดก่อนไปเลี้ยงควายจริงๆไปทำนาจริงๆเพื่อให้มันซึมซับเข้ามาอยู่ในตัวเราอะไรเงี้ยมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในการฝึกซ้อมแล้วก็ ความที่เราไปคลุกคลีอยู่กับมันให้ได้มากที่สุดนะครับและเวลาเข้ามาอยู่กับบทจริงๆเนี่ยไอ้สิ่งตรงนั้นก็จะ นำเสนอออกมาให้ตรงกับเหมาะสมแล้วก็ไปในทางเดียวกับบทของหม่อมให้ได้มากที่สุด
ใหม่ก็ไม่เคยร่วมงาน กับหนังเรื่องไหนที่ทุ่มเทขนาดนี้ แล้วก็ใช้เวลาการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ขอฝากนะคะ หนังเรื่องแผลเก่าไปด้วยนะคะ ปีนี้แน่นอนค่ะ